Yes. I am okay.
It's go time, baby.
โมของกะทิขอนแก่นฮะ
ค่ะ
โหสุดยอดมากๆนะฮะ ไม่ทันแล้ว
จะล้มสำหรับเมื่อกี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอตัวแทนสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ไว้ข้างหน้านิดนึงนะ อ่า
ขอตัวแทนทีมนะคะสัมภาษณ์
เหนื่อย
ค่ะคำรู้สึกอย่างไรคะกับการจัดงานน้ำดื่มสิงห์แอโรบิกชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่สองค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ทางชมรมแอโรบิกมขนะคะ ได้เข้าร่วมแข่ง กิจกรรมแอโรบิกในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ และที่ลืมไม่ได้นะคะก็คืออาท่านนายกนะคะ เทศบาลอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ ค่ะก็ อยากจะฝากนะคะว่าเราทุกคนตั้งใจมากนะคะ เราทุกคนเต้นแอโรบิกมาตั้งแต่ตอนที่แก่กว่านี้นะคะ เต้นไปเต้นมาหน้าก็เด็กลงเด็กลงนะคะ เดินเดินไปทางไหนมีแต่คนทักนะคะ ว่ามาแข่งรุ่น สิบห้า ปีหรือเปล่าคะน้องนะคะ วันนี้ก็คงจะเฉลยให้กับทุกคนแล้วนะคะว่าเรามาแข่งรุ่น สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ต้อง ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ให้กำลังใจทีมแอโรบิกมขนะคะ และบุคคลอีกท่านหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้นะคะ ก็คือท่านอาจารย์ดรมุกดานะคะ ที่เป็นผู้จัดการทีมและให้กำลังใจทีมเรามาโดยตลอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ๆมีข้อเสนอแนะนะฮะเอ่อมีข้อเสนอแนะ